กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแหมโหวันนี้เสียงแหบนิดนึงนะฮะ พอดีว่าฟาร์มหนักไปหน่อยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงแหวนกินเลี่ยนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าผมเนี่ยมีแหวนเมอร์กระเห็บอยู่นะครับผมเมอร์กระเห็บเมอร์กราฟเมอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีที่เราจะทำแหวนกินเลี่ยนนะครับเมื่อเราเลเวล105เนี่ยมันจะมี quest ให้เราไปตามล่าหาหัวใจนะครับผมให้เราไปตามล่าหาหัวใจตัวนี้ ชื่อว่า Killian Power Seal Within อะไรเนี่ยแหละผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ผมก็อ่านภาษาอังกฤษอะไรภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผม เราจะต้องไปตามหาหัวใจของคินเลียนนะครับผมเพื่อไปแลกเป็นหน้ากากนะครับผม เพื่อเอาไปแลกเป็นหน้ากากวิธีไปหานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปลงดันเขาฟ้านะครับผมหรือว่าดัน105วิธีที่จะไปดันนะครับผมมีได้หลายแบบนะครับ มันจะอยู่ที่เดียวกับดัน85นะครับผมมันจะอยู่ที่เดียวกับดัน85ให้เพื่อนๆกดที่ dungeon ตรงนี้ก็ได้นะครับให้เพื่อนๆกดที่ dungeon ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกนะครับผมแล้วก็เลือกว่าจะไปดัน105นะครับมีแค่ดันเดียวนะมีแค่ดันเดียวนะครับผมแล้วก็กดตกลงมันก็จะย้ายไปนะครับผม เดี๋ยวผมย้ายภาพไปเลยดีกว่านะครับจะได้ง่ายๆจะได้ไม่งงนะครับวิธีหาหัวใจคินเลียนนะครับแต่ผมจะบอกว่า drop ยากชิบหายเลย drop โคตรยากเลยนะครับเข้ามานะครับเห็นไหมว่ามันจะอยู่ที่เดียวกับดัน85นะครับให้เรากดตรงนี้เดินเข้าดันไปเลยมันจะมี B1F กับ B2F นะครับหัวใจคินเลียนจะอยู่ที่ B2F นะครับผมเคลียร์ดันให้ได้ตีบอสให้ครบนะครับผม แล้วกลับไปที่เดิมกัน ต่อไปครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยลอง drop แล้วนะครับลอง drop แล้วแม่งยากจัดเลยว่ะยากจัดเลยว่ะเพื่อน ไม่ drop เลยว่ะฮัลโหลฮัลโหลไม่ drop เลยก็ไปใช้เงินแก้ปัญหาครับ Power of Money นะฮะ Quest Item ครับ Mission Item เลือก Killian Ring Material นะครับผมฉนวนราคาอยู่ที่ 44,444,440 บาทถ้วนนะครับผมใช้เงินแก้ปัญหานะครับถ้าใครคิดว่าชาตินี้กูแม่งดวงไม่ดีไม่ drop นะครับผมมาใช้เงินแก้ปัญหาซะครับ Power of Money ครับผม แล้วก็บัตรดันนะครับผมจะบอกบัตรดันเผื่อไว้ด้วยวิธีบัตรดันนะครับบัตรดันเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง บัตรดันนะฮะบัตรดันจะชื่อตามชื่อเลยครับผม นี่ เอาไม่ใช่ผิดอันโทษที เดี๋ยวนี่ ตัวนี้ครับผม Epaulette of the Dead B2F นะครับหรือว่าชั้น2นั่นแหละดัน85ชั้น2อารมณ์ประมาณนั้นอยู่ที่ 89,611 นะเวลาที่อัดคลิปอยู่นะครับผม ซึ่งผมก่อนจะปล่อยคลิปนี้มันก็น่าจะช้าแล้วนะแพท <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้ วิธีที่จะทำแหวนคินเลียนเนาะ อันนี้คือลู่ทางในการหานะครับ ถือว่าผมบอกครบถ้วนแล้วนะ ถือว่าผมบอกครบถ้วนแล้ว เมื่อเพื่อนๆเนี่ยไปดันนั้นมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆไปดันนั้นมาเรียบร้อยไปหาเจ้าหัวใจตัวเนี้ยคินเลียน ลิมบิกทอนซินเซลอะไรประมาณนี้หรือว่าเรียกกันบ้านๆก็หัวใจคินเลียนนั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับผมน้ำตาแมวดำนะครับ Black Cat Tear น้ำตาแมวดำตัวนี้ก็เป็นปัญหาโลก ไม่ใช่โลกแตกหรอกแต่คือแม่งแพงนะครับผม วิธีซื้อนะครับให้มาที่บัดดี้ไอนะ คอคมิตนะครับ แล้วก็กดระบบคอคมิตเปิด Magic Shop มันจะอยู่ที่ 50 ล้านบาทนะครับ 50 ไม่ใช่ 50 ล้านบาท 50 ล้านนั่นแหละ อ่ะ 50 ล้านนะครับผม ซื้อมามันจะเป็นส่วนประกอบนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องมีเลย ก็คือแหวน เดอะเมอร์กราฟนะครับ หรือว่าเดอะเมอร์กาเฮบหรือว่าเดอะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แหวนนี้นะครับ แหมเรียกกันหลายชื่อเหลือเกินนะครับ 3 ชิ้นนี้ครับผม แต่มันยังไม่ครบ คุณน่ะ มันมี quest อยู่ เมื่อคุณ drop หัวใจคินเลียนมาแล้ว quest จะชื่อนี้ครับ คินเลียน Power Seal นะครับผม Within มันจะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปล่อไปแลกเอาหัวใจคินเลียนน่ะไปแลกเป็นหน้ากากนะครับ Remain of the Dead นะครับผม หน้ากากอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละ มันให้เอาไปแลกหน้ากาก วิธีไปครับ ก็ไปหาคอคามินั่นแหละ กด quest แล้วมันจะมีชื่อ quest บอกเลยเห็นไหม Killian Power Seal Within แล้วมันมีผลยังไงโชคสินะ เจ้าจะทำ Killian Ring แน่นอนครับมีอยู่แล้ว ได้ Remain of the Dead มา เราก็ได้แล้วครับ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ ตอนทำมันง่ายครับ ตอนหานี่สิมันยาก ตอนหาตอน drop อะ มันต้องใช้เงินนะ มันต้องใช้เงินนะง่ายๆมันต้องใช้เงินนะครับ และแล้วเราก็ได้ส่วนประกอบนะครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการทำแหวนคินเลียนครับ มีเงินครับ พูดง่ายๆเลยตีเป็นบ้านเลยมึงมีเงินครับ กับมึงมีโชคครับผมเพื่อนๆ มีเงินกับมีโชค 3 อย่างนี้ครับ คือส่วนประกอบนะครับ ในการอัพเป็นแหวน Killian Ring ที่ผมเคยพูดไว้ในแหวนเมอร์กราฟนะครับผม เรามาที่พอร์ตลักครับ ต่อไปมา warp มาเลย แล้วก็มาหาโคอี้คนเดิมครับ โคอี้นี่แม่งแรดนะ มีแต่คนมาหา ผู้ชายมาหาเพียบเลยนะครับ 999 และต่ำกว่า เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา มันชื่อว่า Killian Ring ตรงนี้ เห็นไหมว่าผมมีอุปกรณ์ครบแล้ว แล้วก็ต้องเสียอีก ค่านักเลงให้โคอี้ไปอีกนะครับ อีก 1 ล้านบาทนะครับ อีก 1 ล้านบาทลงทะเบียนไปเลยครับ ใจแม่งทำแล้วมันไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีคนถามว่า เดี๋ยวผมจะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ก่อนที่ผมจะ craft มันนะครับ มันไม่มีแตก คำว่าศูนย์ค่าแต้ม craft ศูนย์มันไม่มีแตก แล้วก็จะมีคนชอบถามว่าเอ้ย แม่งใส่ทั้ง4วงไม่ได้เหรอ ใส่ไม่ได้ครับ เป็นของเทพเกินนะครับผม ของเทพ <laughs> มันใส่ได้แค่วงเดียวนะครับ ต่อ1ตัวละครนะครับผม ไม่สามารถฝากค้ำได้ ไม่สามารถฝากค้างได้นะครับ มันเป็นของผูกมัดนะครับผม มันเป็นของผูกมัดของตัวละครนะครับ ทำความเข้าใจแล้วก็อ่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวในเมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนาะ ถึงวิธีหาวิธี craft นะครับ เราก็มา craft กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวอ่าน stat สักหน่อยดีกว่า เพิ่ม critical rate บวก 16% ครับ เมื่อกราฟเนี่ยจะเป็น 15 critical damage เนี่ยบวก 3% แต่ว่าเมื่อกราฟเนี่ยจะเป็น 1 นะครับ แล้วก็บวก stat นู่นนี่มันมา ร้องขอเลยครับ ทำซะ Killian's Ring นะครับ เดี๋ยวเทมปัสมาอีกก็เสียตังค์อีกนะครับ ปวดกระบาลนะครับ เราก็ได้ Killian's Ring มาแล้วอ่ะเพื่อนๆหล่อๆ หล่อๆ หล่อๆ ใส่เลยครับ ใส่แล้วก็ล็อกไว้ครับ เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเผื่อ <laughs> เดี๋ยวเผื่อแบบว่าไปถอดออกไปเดินเล่นไปนู่นไปนี่แล้วแม่งลั่นนะครับ ไปถอดออกแล้วเผลอขายไปนี่เหี้ยเลยนะครับ ผมบอกเลยเหี้ยจริงๆนะครับ นี่เห็นไหม Killian's Ring ครับ ทำได้ครับ ถ้ามีตังค์จริงๆ 105 แม่ง ถ้าบางคนอ่ะ แม่ง power of money ใช่ปะ ไม่ต้องไปไอ้นี่เว้ย ไม่ต้องไปตีหรอก แม่งเหนื่อย ของไม่ถึงแม่งยิ่งเป็นสายฟรีนี่แม่งเหนื่อยอีก ซื้อเอาครับ 44 ล้าน กับอีก 50 ล้าน เพื่อซื้อเป็นน้ำตาแมวดำ แล้วก็เปิดอีกนะครับ ก็ตีไว้ 100M นั่นแหละ เห็นไหมเมื่อกี้ผมมีเกือบ 100M ก็จะหมดแล้วนะครับ หมดตูดนะครับวันนี้ พอแล้วครับ คลิปนี้ <laughs> เสียเยอะเหลือเกิน แค่ Killian's Ring แต่ผมบอกเลยว่ามันควรค่านะครับ มันควรค่าต่อการใช้นะครับผม แล้วก็ขอนอกเรื่องนิดนึง ไอ้แหวนเนี่ย Ring of Luck เนี่ย มีคนถามพี่ทำไมพี่แม่งไม่ใช้บวก2วะ มึงดูบวก2ดิ มึงดูบวก2ดิราคา มึงดูราคาก่อน ไม่รู้ใครไปปั่นตลาดหรือเปล่า หรือว่าอะไรอ่ะ ไม่ซื้อนะครับ ผม <laughs> ราคานั้นผมไม่กล้าซื้อจริงๆ ต้องบอกเลยว่าผมไม่กล้าซื้อมาก ราคานั้นนะครับ แม่งแพงจัดเลยนะครับ ใช้อย่างเงี้ยแหละกากๆนะครับ เล่นตามที่กำลังเรามีนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการทำแหวนคินเลียนนะครับ หวังว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปน่าจะเป็นเรื่อง costume แล้วแหละ costume เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนเลยแล้วกัน แม่งเหมือนจะจบคลิปแต่ก็ยังไม่จบนะครับ costume แล้วก็ไป option นะครับ พาดูใบ option พาดู option ลงอาวุธนะครับผม ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย